ครับอีกสักคลิปนะครับกับการทดสอบเสียงเครื่องตัดหญ้านะครับ ว่า มันเบาลงจริงไหมนะครับสำหรับตัวเครื่องกลางนะครับที่ทำท่อนะครับ กับ ตัว ที่ไม่ได้ทำท่อนะครับแล้วก็ตัวนู้น4จังหวะนะครับเดี๋ยวจะเปรียบเทียบกันนะครับ เดี๋ยวจะติด ตัวนี้ก่อนนะครับแล้วก็มาตัวเสียงเบานะครับแล้วก็มา4จังหวะนะครับ ครับก็ฟังเสียงไล่เรียงตัวแล้วนะครับ ก็ เครื่องที่ทำท่อนะครับจะเสียงดังกว่า4จังหวะนิดนึงนะครับ ส่วนตัวโน้นก็ดังปกตินะครับ ก็เดี๋ยวจะติดทีละตัวนะครับ แต่ไม่ดับเครื่องนะครับพร้อมๆกันเลยครับ ครับก็3ตัวตัวนี้ทำท่อแล้วนะครับท่อไอเสีย ซึ่ง ทำให้เสียงเบาลงนะครับจะ ข้อสรุปก็คือทำให้เสียงมันเบาลงจริงๆครับจะดังแรงกว่า4จังหวะนิดนึงนะครับ ส่วน ตัวที่ไม่ได้ทำท่อนะครับจะเสียงดังปกตินะครับ ก็คนไหนสนใจที่จะทำท่อก็ลองทำได้นะไม่ยากครับ